เราแล้วก็ค่อยๆเช็ดออกนะคะ ก็แปะไว้นะคะ แล้วก็ค่อยเช็ดออก เดี๋ยวเช็ดแค่ข้างเดียวนะคะ
Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh, oh.
สวัสดีค่ะทุกคนนัตตี้พลอยชมพูนะจ๊ะเจอกันคลิปนี้วันนี้มาเต็มเนาะ <laughs> ดูหน้ามาเต็มนะคะไม่ใสๆแล้วนะคะ คือเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิว remover นะคะ ที่ทำความสะอาดรอบดวงตานะคะสำหรับคนที่แต่งหน้ามีเมคอัพที่แบบกันน้ำอายไลเนอร์กันน้ำมัสคาร่ากันน้ำหรือว่าจะเป็นริมฝีปากนะคะ ก็คือว่าคนที่แต่งหน้าเนี่ยจำเป็นต้องใช้ remover เลยนะคะนัตตี้บอกเลยว่าจำเป็นต้องใช้ ถ้าเราเนี่ยล้างหน้าโดยใช้แค่โฟมล้างหน้าเนี่ยแน่นอนว่าเครื่องสำอางมันต้องออกไม่หมด มันก็จะเกิดเป็นหมีแพนด้าใต้ตาบ้าง หรือว่ามีพวกเศษอายไลเนอร์เศษมัสคาร่าที่ยังติดอยู่ที่ดวงตาของเรา ซึ่งมันก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องล้างออกทำความสะอาดออกให้หมดเกลี้ยงหมดจดนะคะ แต่ก่อนที่ตี้จะไปรีวิวเนี่ยนัตตี้ขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าจุดไหนบนใบหน้าเนี่ยสามารถใช้เป็นที่ลบเครื่องสำอางอย่างไรได้บ้างนะคะ ถ้าบริเวณดวงตาของเรานะคะ เป็นส่วนที่บอบบางนะคะ ต้องใช้ remover เท่านั้นนะคะ ถามว่าใช้ cleansing ได้ไหม ใช้ cleansing ก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่สะอาดพอ และมันอาจจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองรอบๆดวงตาได้ เวลาเข้าตาอาจจะมีแสบตาเล็กน้อย เพราะฉะนั้นก็ใช้ remover ดีกว่านะคะ จะทำความสะอาดได้เกลี้ยงจริง ๆ แล้วก็ไม่ระคายเคืองดวงตานะคะ ส่วนริมฝีปากเนี่ยก็ใช้ remover เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าปากเราบางทีเราทาลิปสติกที่เป็นเนื้อ matte ที่มันแบบลบออกยากๆ หรือว่าเป็น tint อะไรแบบนี้นะคะ เราก็ต้องใช้ remover ในการเช็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็รอบปากของเราเนี่ยก็ผิวบอบบางเช่นกันนะคะ ส่วนบริเวณผิวหน้าของเรานะคะ รอบผิวหน้าเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็น cleansing ได้เลยนะคะ จะเป็น cleansing water หรือว่า cleansing oil อะไรอย่างนี้ cleansing น้ำนมอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือดวงตาแล้วก็ริมฝีปากเราต้องใช้ remover นะคะ เอาล่ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ตี้จะหยิบเอา remover อะไรมาพูดนะคะ คือตัวนี้นั่นเองนี่จ้า ตัวนี้เป็นจากแบรนด์ 1028 นะคะ ซึ่งนัตตี้ก็ชอบพกตัวนี้เวลาเดินทางนะคะ ตัวนี้เป็นขวดที่ 2 แล้วนะคะสำหรับนัตตี้ที่นัตตี้ชอบใช้เพราะว่าเขาบอกเลยว่านี่เลยตัวใหญ่ๆตรงนี้นะคะ มีค่า pH 7.5 เพราะฉะนั้นเวลาที่เราล้างตาเนี่ยจะไม่ระคายเคืองดวงตาเรานะคะ แล้วก็ล้างออกได้สะอาดด้วยนะคะ นี่ค่ะจะสังเกตว่า remover เนี่ยจะเป็นลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือว่าจะมีเป็นน้ำแล้วก็มีเป็น oil ที่ผสมกันอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็จะเขย่าแบบนี้ก่อนนะคะ เขาก็จะกลายมาเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็หยดลงบนสำลีนะคะ แล้วก็ค่อยแปะลงบนดวงตาของเรานั่นเองนะจ๊ะ แต่ขวดที่เป็นลักษณะเหลี่ยมๆแบบนี้เนี่ยเขาเป็นแพ็กเกจเก่านะคะ ตอนนี้เขาออกแพ็กเกจใหม่มาแล้วด้วย ส่วนแพ็กเกจใหม่ของเขานะคะ จะเป็นขวดกลมแบบนี้นะคะ นี่จ้านัตตี้ว่าขวดกลมนี่ใช้ง่ายกว่าขวดเหลี่ยมนะ ไม่รู้เหมือนกันนัตตี้รู้สึกว่ามันจับถนัดมือมากกว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจใหม่ แต่ว่าปริมาณนี้จะเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ แพ็กเกจเก่าจะอยู่ที่ 75 ml นะคะ แพ็กเกจใหม่จะอยู่ที่ 85 ml นะจ๊ะ แพ็กเกจใหม่ก็เป็น pH 7.5 นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ไม่ทำให้แสบตาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูว่ามันจะลบออกได้ดีจริงหรือเปล่านะคะนัตตี้ก็จะมีเป็นอายไลเนอร์นะคะ จะลอง test ที่หลังมือก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นอายไลเนอร์ที่เป็นดินสอชนิด waterproof กันน้ำนะคะ เป็น liner สีดำนะคะ ที่เป็นแบบปากกา และก็จะเป็นลิปเนื้อ matte นะคะ ตัวนี้ก็ติดทนมาก เดี๋ยวจะลอง test ดู ก่อนใช้ก็เขย่าขวดก่อนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็นัตตี้ก็จะหยดลงทั่วแผ่นสำลีนะคะ แต่ว่าจะไม่ชุ่มเกินไปนะ มันเปลืองไม่ใช่อะไรหรอกประเด็นนะโอเค เดี๋ยวลองเช็ดดูนะคะ ตรงกลาง อันนี้คือการปาดแค่หนึ่งรอบนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีในการใช้ remover นะคะ ควรที่จะ กดค้างไว้ก่อนนะคะ ให้ตัว remover เนี่ยไปละลายเครื่องสำอางของเราแล้วก็ค่อยๆเช็ดออกนะคะ ก็จะเช็ดออกได้ดีอยู่นะตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เช็ดเกลี้ยงเลยนะคะ เรามาลองที่ริมฝีปากกันเลยนะคะ ก็แปะไว้นะคะ แล้วก็ค่อยเช็ดออก เช็ดออกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเช็ดแค่ข้างเดียวนะคะ ส่วนการเช็ดตานะคะ คนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยแนะนำว่าให้ถอดคอนแทคเลนส์ก่อนที่จะล้างเครื่องสำอางดีที่สุดนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ล้างมือให้สะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หยิบออกมาเลย ปึ๊บ ง่ายมากเลยนะคะ อันนี้นัตตี้แบบตาโตมากก็เลยไม่ต้องใช้สองมือในการหยิบคอนแทคเลนส์นะคะ มีความตาสองสีนะคะ แล้วก็แปะลงไปนะคะ
ตัวนี้เช็ดออกง่ายไม่ระคายเคืองไม่แสบตาแล้วก็ไม่มันด้วยนะคะ
อายแชโดว์ออกไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็เหลือพวก liner ออกมาหมดแล้วนะคะ liner แล้วก็มาสคาร่า แล้วก็เช็ดจนสะอาดและเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เหลือคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้สำลีอันเดิมนี่แหละ ในการประหยัดนะคะ ก็เช็ดคิ้ว ข้างนี้ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ คิ้วตาแล้วก็ปากนะคะ ส่วนข้างนี้นะคะ ยังมีความเต็มอยู่นะคะ แล้วก็จะลากันไปด้วยครึ่งหน้าแบบนี้แหละนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Remover ของ 1028 นะคะ มีวางขายแล้วหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าหาซื้อได้ที่วัตสันทั่วประเทศเลยนะคะ มีเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ ตัวนี้ 85 ml นะคะ ก็ราคาเท่าเดิมกับตัวนี้นะคะ ก็ไปซื้อกันได้เลยนะคะ Remover เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนแต่งหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ที่ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปล้างหน้าอีกฝั่งนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปออกกำลังกายแล้วนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปมาตี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ